ล็อกของจำนวนอะไรใส่จุดหนึ่งตำแหน่งลงไป
เป็นพิซซ่า
คือแมนคือ mantissa นี่ สอบนะครับ แล้วไง ล็อกจำนวนอะไรใส่จุดหนึ่งตำแหน่งลงไปคือ mantissa สิบยกกำลังอะไรกำลังนั้นไซร้ คือ characteristic ล็อก จำนวนอะไร ใส่จุดหนึ่งตำแหน่งลงไปคือ mantissa เอ้ย เดี๋ยว
เป็นพิซซ่า
รวมกันแล้ว
เป็นพิซซ่า
เดี๋ยว ล็อกจำนวนอะไร ใส่จุดหนึ่งตำแหน่งลงไปคือ mantissa สิบยกกำลังอะไรกำลังนั้นไซร้คือ คือ characteristic จ้าล็อก ล็อกจำนวนอะไรใส่จุดหนึ่งตำแหน่งลงไปคือ mantissa สิบยกกำลังอะไรกำลังนั้นไซร้คือ characteristic จ้า ไป
อ่ะ บอกที่เขาเลขที่
สวัสดีครับ ผมนายจิรัฏฐ์ โพธิ์กลาง อยู่ชั้นม ห้าทับสี่ เลขที่หนึ่งโรงเรียนโนนสูงศรีธานี จังหวัดนครราชสีมา จะออกมาร้องเพลงค่า characteristic และ mantissa ขอเชิญรับชม รับฟังได้นะครับ ล็อกจำนวนอะไรใส่จุดหนึ่งตำแหน่งลงไปคือ mantissa สิบยกกำลังอะไรกำลังนั้นไซร้คือ characteristic จ้าล็อกจำนวนอะไรใส่จุดหนึ่งตำแหน่งลงไปคือ mantissa สิบยกกำลังอะไรกำลังนั้นไซร้คือ characteristic จ้า
เนี่ย